สวัสดีครับเกมเมอร์ทุกคน วันนี้เราอยู่กันในเกม nostale วันนี้เราจะมา craft อาวุธแชมเปี้ยนเลเวล แปดสิบแปด กัน เดี๋ยววันนี้จะมีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยนะครับว่าเขาใช้อะไร ก็เหมือนกันกับหน้าไม้แหละนะครับ ก็จะใช้แผ่นเหล็กนะครับ นี่ เจ็ด ชิ้นนะ โดยการ craft กับตัวกบ Engineer น้องตรงนี้นะครับ นี่เลย นี่นะครับ ก็ใช้หมด เจ็ด แผ่นโดยการใช้เป็นเอ่อโซมิโดนะครับ แล้วก็เป็น steel นะครับ อย่างละ แปด นี่เลย ก็มา craft ตรงนี้ได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไป craft กันเลย แปด เจ็ด ห้าสิบหก นะครับ ก็ต้อง craft มาประมาณ ห้าสิบหก ชิ้นนะครับ แล้วก็สามารถ craft แบบวน loop ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ห้าสิบหก อัน craft ครั้งแรกเดี๋ยวมันจะช้านะ แล้วก็พอผ่านครั้งแรกไปแล้วมันจะ speed เองนะครับ แบบนี้เลย ก็ craft ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะครบ ห้าสิบหก นี่นะครับ ครบ ห้าสิบหก อันแล้วนะครับ ผมหยุดก่อน เดี๋ยวว่ามันเลย เดี๋ยวมัน craft มาเกินนะครับ ต่อมาก็เป็นแผ่นเหล็กนะครับ ห้าสิบหก อัน อันนี้โลหะผมได้ครบแล้ว เหล็ก ฝั่งเหล็กก็ ห้าสิบหก อันครับ craft ไปเรื่อยๆเลย เหมือนกันนะครับ craft แบบวน loop ได้ แล้วเดี๋ยวมันเร็วเองนะครับ ครบแล้วนะครับ ก็เป็นโลหะ ห้าสิบหก อัน เหล็ก ห้าสิบหก อัน แล้วก็มาครับ เป็นชุดเกราะนะครับ ชุดเกราะเหล็กได้เลย ใช้ทั้งหมด เจ็ด แผ่น craft ไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมันดึงดึงดึงให้จนครบเองนะครับ craft แบบวนลูป นี่นะครับ ครบแล้ว ดูซิว่าผมขาดอะไร ขาดเป็นประแจกับแปนนะครับ แปนผมหาเจอแล้วรอบนั้น หนึ่งอันนะครับ ก็ได้จากบอสอัลมานะครับ บอสฝั่งหุ่นยนต์ แล้วเดี๋ยวผมซื้อเพิ่มอีก สองอันนะครับ ต้องซื้อแปนเพิ่มผมตกใจ โอ้ แปนอาวุธรองราคาไม่ตกเลยนะครับ มันลงยากไง บอสฝั่งหุ่นยนต์นะครับ อ่า ได้แปนครบแล้ว ต่อไปเป็นประแจนะครับ มันใช้เท่าไหร่อ่ะ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า อันนะ ถ้าผมจำไม่ผิด เจ็ดสิบห้า อัน โอเค น่าจะครบนะครับ มา craft กับ เอ็น พี ซี ก็ได้ หรือจะกดใบ craft เองเลยก็ได้นะ แต่ว่าผมเช็คเฉยๆ โอเคครับ ครบ วันนี้ปืนที่ผมจะทำมาก็เป็นปืน อสิบเอ็ดธาตุสิบนะครับ อ่ะปะ มันเข้ากับคาถาผมพอดีนะครับ double click ที่แปลนนะครับ เพื่อให้มันเป็นสีก่อน แบบนี้เลย แบบสีดำคือมัน trade ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเอ่อ double click ก่อนให้มันเป็นมีสีนะครับ พอมีสีแล้วมันยึดติดนะ มันติดตัวเรานะครับ trade ไม่ได้ นี่นะครับ กดที่ปืนได้เลย แล้วก็ใส่ อันนี้จะเป็น random option กับเอา option เดิมนะครับ แน่นอนว่าอย่าไป random นะทุกคน เออ เอา option เดิม ใครจะ random ก็ได้นะครับ แต่ว่าอาจจะไม่คุ้มค่าทำนะ ดูซิว่าผมจะได้ rare อะไรมานะครับ ปิงอุ้ย rare สี่อีกแล้วนะครับ rare สี่ดีเลย เพราะว่าใส่เราไม่ติดน้ำหอมนะครับ นี่นะครับ ปืน แปดสิบแปด เนี่ยแสงเยอะมากนะครับ เวลาตีแล้วมันจะ damage แสงนะครับ ออกบ่อยนะครับ ก็ประมาณนี้เลยกับวิธี craft อาวุธรองนะครับ นี่คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ ถ้าเกิดใครชอบ nostale ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คอนเทนต์หน้านะครับ วันนี้มี stream ด้วยนะครับ มี stream แอค สี่ นะครับ ก็คือ Force นะครับ ของทาง Official นะครับ ก็อย่าลืมติดตามกันนะว่าจะมีอะไรใหม่ๆมั่ง ผมว่าน่าจะเป็น patch ใหญ่นะครับ เดี๋ยวยังไงเรามาติดตามกัน อ่ะ ผมลืมเปิดคาถาให้ดู นี่นะครับ ปืนผม เอส แอล อธาตุแล้วก็คาถา เอส แอล โจมนะครับ มันเลยเข้ากันนะครับ นี่แบบนี้เลย ผมก็เลยซื้อปืนอธาตุมานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคอนเทนต์หน้านะครับ บ๊ายบาย